สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ดิฉันนางอมรรัตน์ดวงปัญญา ตำแหน่งครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสันป่าม่วง สังกัดเทศบาลตำบลสันป่าม่วง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสันป่าม่วง เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ขนาดเล็ก มีเด็กจำนวนทั้งหมด ยี่สิบสาม คน แบ่งเป็นสองห้องเรียน คือห้องเรียนชั้นเตรียมอนุบาล และห้องเรียนชั้นเตรียมอนุบาล คนพิการที่ทำงานร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสันป่าม่วง มีความพิการทางการได้ยินคือคุณมณิษฐ์ ขอให้คุณมณิษฐ์แนะนำตัวเองค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายมานิตนาธรพิการทางการได้ยินครับ ตำแหน่งก็ภารโรงโรงเรียน หน้าที่ที่รับผิดชอบในโรงเรียนก็จะมีการเปิดปิดโรงเรียนและก็อาคารเรียน เช็ดถูทำความสะอาดเรียบร้อยให้ให้เรียบร้อยในในห้องเรียนและก็เตรียมความพร้อมของโรงเรียนและก็ เอ่อเตรียมถาดอาหารแก้วให้กับเด็กๆก่อนที่จะได้รับประทานอาหารกลางวัน และก็ช่วยคุณครูดูแลเด็กครับ
สำหรับเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสันป่าม่วงนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมีคุณภาพ ผู้เรียนมีความสุขตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่สังคมอาเซียน สำหรับคุณค่าและการเปลี่ยนแปลงนะคะ ประโยชน์และคุณค่าทางการจ้างของคนพิการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสันป่าม่วงได้รับโอกาสร่วมกับงานมูลนิธินวัตกรรมมาเจ็ดปีสำหรับคุณมานิตนะคะคือคนพิการคนที่สองที่ได้ร่วมงานกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสันป่าม่วง ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบันเป็นเวลาเจ็ดเดือนกว่า ในอดีตคุณมานิต ไม่มีคุณมานิตมาทำงานที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ งานทุกอย่างก็จะเป็นงานของคุณครูทำทั้งหมดเลยค่ะ แต่ตอนนี้คุณมานิตได้มาร่วมทำงานกับเราทำให้ครูมีเวลาได้ดูแลดูแลเด็กและจัดการเรียนการสอนและมีเวลาดูแลเด็กมากขึ้น ครั้งแรกที่คุณมานิตทำมาทำงานใหม่ๆนะคะ ก็จะทำอะไรไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ในงานที่ของเขาเป็นผู้ชายนะคะ แต่พอได้มาสักพักหนึ่ง ได้มาทำงานสักพักคุณมานิตก็ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว และเป็นคนที่ขยันเรียนรู้งาน ที่ได้รับมอบหมายจึงสามารถทำงานได้อย่างดี งานที่คุณมานิตได้รับมอบหมายในแต่ละวันนะคะ คือเปิดปิดประตูหน้าต่างอาคารเรียน ทำความสะอาดบริเวณ ภายนอกคือเก็บกวาด ถอนหญ้าทำความสะอาดอ่างล้างมือ อ่างแปรงฟันเด็ก ล้างห้องน้ำ ทำความสะอาดบริเวณภายในคือเช็ดถูห้องเรียน ตักอาหารกลางวันให้กับเด็ก ล้างแก้ว ซักผ้าเช็ดหน้าเช็ดหน้าให้เด็ก อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง และได้ช่วยเหลือครูในการจัดทำสวนปลูกผักตามเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพื่อให้เด็กได้รับประทานอาหารผักที่ปลอดสารพิษ และปรับภูมิทัศน์จัดสวนดอกทำให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา มีแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นจากเมื่อก่อน เป้าหมายนะคะอยากจะพัฒนาให้คุณมานิต ได้ช่วยเหลือครูในการจัดทำสื่อการเรียนการสอน ให้กับเด็กและช่วยดูแลเด็กได้ในเวลาที่คุณครูติดประชุมหรืออบรมค่ะ สำหรับคุณมานิตนะคะ จะเล่าความประทับใจที่ได้มาทำงานร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ
ครับเรื่องราวประทับใจในการทำงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลสันป่าม่วงครับที่ได้มาทำงานที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ช่วยเหลือชุมชนสังคมใน ตนเองและใกล้บ้านทำให้ครอบครัวมีรายได้ มั่นคงดีขึ้นในในการทำงานก็ไม่มีอะไรหนักใจและข้องใจในการทำงานถึงแม้จะเป็นคนพิการทางการได้ยิน แต่ก็ทำงานได้อย่างเหมือนคนปกติทั่วไป ครับที่ได้มาทำงานที่นี่การเข้าร่วมโครงการเจ็ดสิบวันมหัศจรรย์ของถังก็ พฤติกรรมสุขภาพเปลี่ยนแปลงไป หลังจากที่ไม่เคย เอ่อออกกำลังกายก็หันมาออกกำลังกายหลังเลิกงานอย่างน้อยสามสิบนาทีเป็นเป็นเป็นบางวันบางบางวันก็ไม่ได้ออก การ เอ่อช่วยเหลือชุมชนสังคมก็จะมีการเข้าร่วม เอ่อเข้าร่วมประชุมเข้าร่วมอบรมในในด้านยาเสพติด คือเป็นตัวแทนของเอ่ออสมในหมู่บ้าน ครับและก็เอ่อ เอ่อการสนับสนุนโมเดลวันละสิบบาทก็มีการสนับสนุนสนับสนุนไปแล้วก็คือ โอนเป็นเงินทีเดียวคือ สามพันหกร้อย บาท เพื่อให้ คนพิการและเอ่อเพื่อให้คนพิการมีงานทำและคนพิการที่ไม่ได้ทำงานจะได้มีงานทำเพื่อต่อยอดไปข้างหน้าครับ
สำหรับทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ดีใจนะคะที่ได้ร่วมงานกับคุณมานิตตั้งแต่คุณมานิตได้มาทำงานที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสันป่าม่วงทำให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสันป่าม่วงมีความสะอาดทั้งภายในและภายนอกทำให้เด็กๆที่ได้รับบริการในศูนย์แห่งนี้ปราศจากโรคมือเท้าปากโรค อาร์ เอส วี และโรคไวรัส โควิด สิบเก้า ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสันป่าม่วงขอขอบคุณบริษัทเบเกอร์ประเทศไทยจำกัดมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ